โอ้ย มานี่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  มานี่มานี่มานี่โอ้ย ข้ามไปก็ไม่ได้ มาหาแม่แล้วลูกแล้ว มามาลูกมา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 ข้ามมาหาแม่ก่อน โอ้ยเขาก็ไม่กล้าข้ามนะคะ มันเป็นน้ำ โอ้ยมานี่ลูกมามาหาแม่มา มาเร็ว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  หาแม่ก่อนมาหาแม่ก่อนมาเร็ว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  โอ้ยทุกคนเอาเขามาทิ้งนะคะนี่ มาหาแม่ที่ โอ้ยมาได้ไหมลูกมาได้ไหม แม่ก็ไม่กล้าข้ามไปนะลูกเร็วๆมันมีน้ำ โอ้ย ใครก็ไม่เดินผ่านมาทางนี้นะคะ จะได้ วานเขาจับมาให้นะคะ สงสารจังเลยมีตัวเดียวแน่เลยร้องอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลูกนี่ขาวก็อยู่นี่นะคะ เดี๋ยวนะลูก มาได้ไหมลูกเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไม่มีใครเดินมาเลย มาแม่เร็ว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  มาได้ไหมลูก โอ้ยสงสาร เอายังไงดี ถ้าจะเอาขาวไปเก็บก็กลัวเขาหนี โอ้ยมาลูกมา เอาอะไรดีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มาเดินมาเดินมาเออเดินมาเดินมาเดินมาเร็ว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 มาลูกมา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  มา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  มือโอ้มือหนึ่งก็ถือขาวอยู่นะคะ กระโดดมาแล้วกระโดดมาแล้วมาหาแม่เร็ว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 โอ้ยเก่งมากเลยลูกเดี๋ยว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 แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแมวก่อน โอ้ย
คงจะหิวมากเลยนะคะ นี่อุ้มมา อุ้มเขาเข้ามาในกรงแล้วนะคะ โอ้แบบว่า ลุ้นมากนะคะลุ้นมากกว่าเขาจะดิ้นจนเขาจะอะไรกว่าจะมาถึงบ้านนะคะ จากทุ่งนาตรงนั้นนะคะ ทั้งมันมีหมาด้วยนะคะ นอกจากขาวแล้วมีหมาตัวอื่นด้วยนะคะ น้องคงจะหิวมากนะคะ ดูสิ โอ้ไม่คิดว่าจะได้ไปเจอเลย ไม่คิดว่าจะได้ไปเจอแบบนี้นะคะ ดูสิคะตอนที่เขามาถึงใหม่ๆนะคะเขาแบบ นั่นเห็นไหมเขาแบบ ดิ้นไปดิ้นมานะคะดู แล้วเขาก็กลัวพี่ๆที่อยู่นี่ด้วยนะคะเขาก็ขู่เขาก็อะไรเขาก็ คือเขาตัวสั่นอยู่นะคะเขายังแบบตกใจมากเลยนะคะ โอ้ลูกเอ้ยตรงนั้นเนี่ยกลางคืนเนี่ยยุงคงจะร้ายยิ่งกว่าเสืออีกนะคะ อยู่ทุ่งนาตรงนั้นนะคะ เขาตัวสั่นเลยนะคะ พอมาถึงใหม่ๆเนี่ย <coughs> เขาคงจะกลัวค่ะ ยังแบบว่าเห็นอะไรก็ตกใจไปหมดนะคะไม่มันไม่ใช่ที่ที่เขาเคยอยู่นะคะ น้องต้อง อยู่แบบนี้ก่อนนะลูก ให้เขาอยู่แบบว่า อยู่กรงเดี่ยวๆก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าตัวน้องเนี่ยมีเชื้ออะไรหรือเปล่านะคะ ก็ต้องให้เขาอยู่อย่างนี้ก่อน คืนนี้หนูต้องนอนนี่ก่อนนะลูกนะ จริงๆไม่ได้อยากเจอไม่ได้อยากพบเห็นแมวที่ถูกทิ้งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ